ต้นจำปาไม่โกหกนะเนี่ย
จำปาใหญ่ ต้นทางเป็นอย่างเงี้ย
เออ
เออ
โกหกเพราะอะไรทำไมคุณแม่ถึงสั่งพี่สดิ้งทำแบบนี้แม่อธิบายสรุปอย่างนี้ฮะเรื่องของเรื่องทำเพื่อความปลอดภัยของพี่สดิ้งเพราะหากบอกไปเกิดคนร้ายมาเนี่ยอ๋อตอนนั้นสดิ้งอยู่สดิ้งรู้สดิ้งเห็นนะเอาชมพู่ไปแล้วเดี๋ยวจะมาเอาสดิ้ง จะมาก่อเหตุกับสดิ้งเป็นคนอีกคนหนึ่ง
อ๋อ คือแม่กลัวว่าจะถูกอุ้มไปเหมือนกัน
ครับ
คุณแม่เป็นห่วงเรื่องนี้ก็เลยจำเป็นจำใจต้องบอกพี่สดิ้งให้โกหกโกหกตั้งแต่ต้นทางฟังคุณแม่ฮะ
ค่ะ
เรื่องหลับหรือไม่หลับน้องบอกตำรวจไปหมดแล้วตั้งแต่ต้น มันอันนี้ มันมีผลต่อรูปคดีมากนะเรื่องน้องหลับหรือไม่หลับเพราะว่าสดิ้งอยู่กับน้องเป็นคนสุดท้าย แล้วมันมีผลกับชีวิตของสดิ้งด้วยนะ เรื่องความปลอดภัย
แล้วเราได้บอกให้ให้ลูกไปโกหกเพื่อนๆไหมแม่นี้
แม่จะตอบแค่นี้ค่ะเรื่องนี้
แล้วก็
สรุปคือกลัวกลัวว่าหากคนร้ายรู้ว่าพี่สดิ้งเนี่ยรู้เห็นสิ่งต่างๆจะย้อนกลับมาทำร้ายพี่สดิ้งเป็นอีกคนหนึ่งขณะที่ลุงพลป้าแตนฮะลุงพลคือลุงพลชัยพลป้าแตนสมควรเนี่ยนะฮะบอกการโกหกยิ่งทำให้สงสัย
อืม อืม
เฮ้ยว่าทำไมต้องโกหกและโกหกตั้งแต่แรกเลยประหนึ่งว่ามีการวางแผนอะไรไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าแต่จริงๆเรื่องนี้ไม่อยากจะขยี้มากนะคือขอเก็บไว้ในใจดีกว่าเป็นห่วงว่าหลานสาวอีกคนนึงอ่ะคือพี่สดิ้งเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นปมไม่ดีติดตัวไปนะฮะขณะเดียวกันป้าแตนก็งงในงงว่าแม่สั่งให้เด็กโกหกทำไมโกหกตอนไหนเพราะว่าสดิ้งเป็นคนแรกที่วิ่งไปหาป้าแตน
ครับ อืม
แล้วโกหกตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอโกหกตอนนั้นแปลว่ารู้อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเพราะตอนนั้นใครน้องไอซ์เราพี่ไอซ์สารวัตรอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ยังไม่ลงพื้นที่นักข่าวก็ยังไม่มีใครไปอ่ะทำไมต้องจัดทำไมต้องทำแบบนี้ตั้งแต่ยังไม่มีข่าวใหญ่โตเกิดขึ้นเกิดอะไรกันแน่ฟังทั้งสองท่านนะลุงพลป้าแตน
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้บอกว่าหลับตอนนี้ บอกว่าไม่ได้หลับ มันเกิดอะไรขึ้นไงไอ้สิ่งสิ่งที่ไม่อยากจะคิดก็คือเรื่องเรื่องที่มันใกล้ตัวที่สุดอะคือกลัวมากนะถ้าว่าโกหกกันกันแบบอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าคนเขาเขาดูเขาน่าจะพอพอออกมามองออกบ้างแหละ แต่บางทีเขาอาจจะไม่พูดอะมันเหมือนการวางแผนไหมมองเหมือนการวางแผนไหม เรื่องเวลาอะไรต้องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเงี้ยประมาณเนี้ยก็ไม่อยากจะพูดว่าสงสารหลานเดียวก็บอกว่าจะรักหลานมากไปไม่อยากจะพูดตรงนี้นะ
แก๊งต้นจำปาเล็กแก๊งต้นจำปาใหญ่
อุ๊ยนี่แสดงว่าแก๊งต้นจำปาไม่โกหกนะเนี่ย
ต้นทางเป็นอย่างเงี้ย
เออ
เออ
โกหกเพราะอะไรทำไมคุณแม่ถึงสั่งพี่สดิ้งทำแบบนี้แม่อธิบายสรุปอย่างนี้ฮะเรื่องของเรื่องทำเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนนู้นค่ะ ตรงหน้า ตรงสวนมันค่ะ เพราะว่ามันเคยมียายพาน้องไปเล่นตรงนั้น พาน้องไปเสียหญ้า ก็ไปหาป้าอยู่ตรงนู้น ถามว่าว่าเห็นน้องไหม ไม่เจอป้าบอกว่าไม่เห็นป้าไม่ได้เอามา ป้าก็ช่วยหาแล้วก็มาบอกน้า น้าเจ้าของบ้านนี้แหละ
มีโอกาสแล้วคุณผู้ชมดูดิฮะไอ้หัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่เดินหากันแล้วไม่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะหากันยันสว่างเปล่าเพราะกลัวว่าไม่อยากถึงเก้าโมง ดูดิฮะ นี่คือภาพล่าสุดเลยนะฮะ ส่วนพี่สาวบอกว่าหนูหลับสิบนาทีจริงๆลืมตาตื่นน้องหายไปแล้วลองฟังเสียงน้องแจมหน่อยนะฮะพี่สาววัยสิบสาม
ไม่นานประมาณสิบนาทีนี่มั้งหนูตื่นขึ้นมาก็ไม่น้องแล้วก็ไปหา ลืมดูน้องก็เลยมาหาน้องไม่เห็นค่ะ ค่ะ หาตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนนู้นค่ะ ตรงหน้า ตรงสวนมันค่ะ เพราะว่ามันเคยมียายพาน้องไปเล่นตรงนั้น พาน้องไปเสียหญ้า ก็ไปหาป้าอยู่ตรงนู้น ถามป้าว่าเห็นน้องไหม ไม่เจอป้าบอกว่าไม่เห็นป้าไม่ได้เอามา ป้าก็ช่วยหาแล้วก็มาบอกน้า น้าเจ้าของบ้านนี้แหละ
น้องจะเดินขึ้นไปได้ยังไงอะ
อืมถาม จริงๆจังๆคิดว่าใครทำอะลูกคนในบ้านเราไหมคนในหมู่บ้านเราไหม
อันนี้ไม่พูดดีกว่าไม่เอา
หมู่บ้าน
หนึ่งละอ่ะ
TikTok
TikTok
แค่นี้
แล้ว YouTube อ่ะ
ไม่ได้ดู
ไอ้โน้ตบุ๊กอ่ะโน้ตบุ๊กอ่ะมีไหม
โน้ตบุ๊กของชมพู่ชมพู่เปิดดูแล้วก็พับไว้แล้วก็มาเล่นดิน
อืม
พับไว้แล้วก็มาเล่นเอง น้องชมพู่ดูประมาณกี่นาทีแต่นั่งเล่นโน้ตบุ๊กอยู่ประมาณกี่นาที
แป๊บเดียวประมาณห้านาทีนี่ละมั้งก็ไม่รู้
พ่อแม่ กินข้าวหนูกินข้าวกันตอนกี่โมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ค่ะเจ็ดโมงครึ่งแล้วพ่อแม่ก็ออกไป
พ่อแม่ออกไปตอนกี่โมงนะ
เจ็ดประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ออกไปไหนครับ
ไปทำงาน
อืม
กลางไปด้วยกันปะ
คนละทางค่ะ
หนูว่า มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะที่มันจะแบบเด็กน้องเดินไปตรงบ้านพี่แอม
ไม่ได้หรอก
แล้วไปเหยียบ ทำไมถึงคิดว่าไม่ได้ล่ะลูก
ถ้าเดินไปหนูก็ต้องเห็นเนาะพวกเด็กน้องเขาก็ต้องเห็นเพราะว่ามันไปได้แค่ทางนี้
อือฮึ
อืม
มันมาทางนี้ไม่ได้น้องไม่เคยมา
ตอนนั้นมีโทรศัพท์ไหม
มีค่ะ
มีแล้วโทรศัพท์เนี่ยเอาไว้ดูอย่างเดียวหรือว่าเอาไว้โทรด้วย
มันก็ไม่มีเงินในโทรศัพท์ ก็จะมีแค่ในซิมทูอ่ะมัน อะไรนะมันจะมีเน็ตอยู่ในตัว
อืม
ก็เลยเปิดใช้ Messenger ได้แต่ว่าโทรไม่ได้นะมีแต่พิมพ์ข้อความ
แล้วตอนนั้นจะแบบ คิดจะโทรหาแม่ไหม
อีกแป๊บหนึ่งไฟมันก็ดับแล้ว
ไฟมันก็ดับ
ค่ะโทรไม่ได้ ไม่มีสัญญาณ
ไฟมันก็ดับ
หลังจากที่ไปหาป้าแตนกับลุงพลมาหนูก็มานั่ง มานั่งพักว่าเดินแล้วมันเหนื่อยก็วิ่งมา
อืม
ก็มานั่งตรงแค่
อืม
หนูเดินไปหา
ว่าจะบอกแม่
หนูเดิน
แต่ดูแน่ๆแหละตอนแรกคือเก้าประมาณเก้าโมงตอนแรกเลย
เก้าโมง
ไม่ได้ดูค่ะแต่ว่าประมาณเพราะว่าตอนแม่มาก็สิบโมงกว่าแล้ว
ที่
สงสัยมันจะจำสับสนเพราะว่า มันก็ตกใจ
อืม แต่เราดูในแอปล่าสุดไม่ได้เหรอลูกว่าเราดูตอนกี่โมงเราเล่นอะไรอยู่นี่ไม่ขึ้นเวลา
หนูดูไม่เป็นหรอก
หนูเดินไปบอกกับแก๊งแก๊งแก๊งจำปาว่าไง
เห็นน้องชมพู่ไหมก็ถามแบบเดิมแหละ
อืม
แล้วทำยังไงกันต่อ
พยดำก็บอกว่าเดี๋ยวพาไปหา
วันแรกๆที่หาไม่เจอนี่ตอนแรกคิดว่ายังไงคิดว่าน้องไปไหนลูก วันแรกเลยสิบเอ็ดและสิบสองก็แล้ว
น้องน่า จะมีคนพาไปหรือไม่ก็เอาไปทิ้งเอาไปฆ่า
ถาม จริงๆจังๆคิดว่าใครทำอะลูกคนในบ้านเราไหมคนในหมู่บ้านเราไหม
อันนี้ไม่พูดดีกว่าไม่เอา
หมู่บ้าน ตอนแรกคิดว่าหลงไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าน้องไม่เคยขึ้นไป
ไม่หลงอยู่แถวป่าเดี๋ยวเนี้ยหรือว่าไปตกน้องตกน้ำหลบคิดไหมหลบ
ไม่ค่ะ
แต่หนูคิดว่า
มีคนเอาไป
ค่ะหรือไม่ก็ มีเพื่อนพาไปเล่น
อืม ก็เลยเดินตามเพื่อน
ค่ะ